มาคนมันนิดเดียว มา ออกมาเลยออกมาเลยคนเดียวแล้วออกมา
บัตรมันเรียบร้อยไปแล้ว
เยี่ยมออกมาออกมาฆ่ามัน เอามันให้หมด ออกมาสิ
ห้องหินออกมาห้องหินออก
ออกมา
ออกมาแล้ว
มึงพูดไม่เคลียร์ว่ะแม็ก มึงก็บอกห้องหินออกมาว่า
หัวเราะใส่ไหม มีแค่หรอก
ต้องเช็ค
โดนใบโดนใบ
ดันออกมาดันออกมา มา
รอนะ
เร็ว
แล้วมันกำลังจะปิด safe มันกำลังจะปิด safe เข้ามาได้เข้ามาได้
ดันออกมา
มี MS ตัวเดียว
ดันออกมา เร็วกูสั่นแล้วเนี่ยไอสัตว์
พลาหลุดเข้ามาตัว
MS เฮ้ย MS
เรียกแค่โดนทุบตาย
ดันออกมาฆ่ามัน
แอดหลุดเข้าห้องหินนะ
มันวิ่งเข้าหินแล้วมันวิ่งเข้าหินแล้ว
เข้าไปเก็บดิ เข้าไปเก็บ
จะวิ่งเข้าหินกัน
มันวิ่งเข้าหินกลับมาก่อนกลับมาก่อน นินจายิงกูไม่ตายแล้ว
มีวิสาปิดหน้าวาร์ปอยู่
ไหนไหน
มีหลายตัว
ตัวหินไปสาม
เลยสกี
นาวาไม่มีละนาวาไม่มีละ
กินง่ายกินง่าย
ไม่มีละ
มันตีหินอยู่มันตีหินอยู่
กินง่าย
ตีไปตีไป
พิมพ์ปิดหน้าวาร์ปอย่างเดียวพิมพ์
โอ้ยตีไม่เข้าหรอก
ครับครับ
เข้าหินเลยเข้าหินเลย หมดแล้วหมดแล้ว
เก็บหินเก็บหินเหกร้อยไม่ต้องตีเลียนหรอก
ตีถอยไปพิมพ์ถอยไป
มาเข้าหินเก็บหินเก็บหิน
คน MS ก่อน MS กด speed มา ด้านซ้าย
ต้องถูกตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์เพราะไอ้ต้าปะ ช่วยกันในห้องหินก่อน มันไม่มีแล้วหรอกตอนนี้มันหมดแล้วเกียร์ในห้องหิน
ตีโวหล่นนะ
ผมไม่มีคุกกิ้ง
ดันออกมาถ้าเก็บในหินออกมานินจายิงเอาอย่างเดียว
หลังเข้า
ดันออกมาหินเลือดลดถึง10 ถึง 3% ยังน่ะ เออดันออกมาดันออกมา
นินจาตัว
เออเดี๋ยวดันออกเดี๋ยวดันออก ใช่
โอเค
ตัวหลุดมายิงมาเออแค่นั้นแหละ
หมด
ดันออก ออก ออกมาขยับมาขยับมา มา ไปรับเพื่อนที่แคมป์ ออกไปรับเพื่อนออกไปรับเพื่อน
กูด้วย พิริยะพิริยะ
ออกไปรับเพื่อน
ขุดด้วยขุดตามทางด้วยนะ
กดดันออกไปรับเพื่อน
รับเพื่อนที่ safe ดิครับไปทำไมทางนั้น
กลับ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  ขึ้นโซนรอมัน ขึ้นโซนรอมันขึ้นโซนรอมัน ขึ้นโซนรอมันไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่นี้พออยู่นี้พอเออนี่ตรงนี้พอ เล่นตรงนี้พอ
มีคนดูหินเปล่ามีคนดูหินเปล่า
หิน มีกระนั้นสองไม่ใช่เหรอ
โดดเข้าไปดูโดดเข้าไปดูก็ได้โดดเข้าไปดูตรง
มาเล่นขึ้นโซนนี้ขึ้นโซนนี้จะไปหมดจะไปหมดจะไปหมดมานี่นี่ ตี้ไหมเห็น safety ไหมตั้งจุดตรง safety
User joined your channel.
อย่าโซนอย่าโซน safety ไหม
มาแล้วนะ
มาฆ่ามัน ไป มันล้วงมัน เติมตายเติมเร็วๆ เนี่ยตัว ช่วยกันคนหายไปไหนหมดวะ โบค้ำหน่อย หมดแล้ว หน่อยโบค้ำหน่อย
ลบแรงมันหน่อย
เออ เร็วเติมเร็วหมดแล้วหมดแล้ว
แม็กพี่
โบมันในดงอย่าลึกนะ ไล่มันออกมาตาม
เฮ้ยลึกแล้วลึกแล้วลึกไปแล้วลึกไปแล้ว
กลับมากลับมา โหลไหน
ฝัดกูไหมกูหัวแล้ว55คือฝัดกู ซน นี่มานี่
นั่นแหละเหี้ย
ได้บอสเดินมาเดินมาเดินมานี่เดินมานี่ เดินมาเดินมานี่เดินมานี่เดินมาหากูนี่ นี่
ฝัดดิมึงฝัดดิ
มานี่กูอยู่นี่เดิน เดินมาเออขุดไปเรื่อยเดิน มานี่อยู่ มองอยู่ เดินมาเดินมาลงเวียนหามันข้างล่างดิไหนลงไปรอโบมันข้างล่างดิ กันใส่มันหน่อยดิปิดแม่งแต่หน้าว้าวหน่อยแต่น้ำหัวร้อนเล่น ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่นี่เออ
อ๋อตรงนี้มาโอเค
เออลงเวทไปลงเวทไปเออแหละ เออรอโบข้างล่างเออรอกิมรอโบข้างล่าง ไอ้ข้างล่างนี่แหละเออ
โซนเนี่ยมันจะวิ่งได้สองทาง
ไม่เป็นไรมันขึ้นมันเข้าไม่ได้หรอกเชื่อกูนี่ตอนมันไม่รู้ว่าเราขังตรงนี้มันไม่รู้ไง เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
ว่ามันจะสั่งออกซ้ายออกขวาวะ
โถมันหน่อย
ฮะ
ฮะ
มึงว่ามันจะสั่งออกซ้ายออกขวา
ออกเต็มมันนึงแป๊บนึง เฮ้ยหลอดไหนออกไปถมนี่ออกไปถมเลยออกไปถม หลอดไหนออกมาถมยัง ที่เหลือลงเวทไว้ออกไปถมเราวิ่งเข้ามา เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
แม่งวิ่งสวน
แหละเข้ามาช่วยเพื่อน เจอแท็กติกพวกกูไอ้สัตว์
เจโวอยู่
เออ
ไอ้วิสามันวงมาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้มองโหลดหินมาตัวนะแต่โดนแถบตายไปแล้ว
นินจาเก็บนินจาเก็บ นันเดินเก็บ เก็บนันเดินเก็บในห้องหินไว้ ห้องหินไว้เพื่อน ไป
กี้เอบีพาราน่ะ
ฟินเลยเด็กอยู่ฟินเหรอ
เออตายตัวตรงมาเดี๋ยวไล่
แม็กกี้เดินถอยเลยแม็กกี้ถอยเลย
เออถอยมาถอยขึ้นมาถอยขึ้นโซนมาเดินโยก
ถอยขึ้นมาข้างบนก่อนถอยขึ้นมาข้างบนค่อยๆเข้าห้องหิน
เข้าห้องหิน
หลุดหินหลุดหินหลุดไปสองตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโยก ไป
เอบีบาดแดนด้วย
เออเล่นง่ายเล่นง่ายโยก จะปวดให้
สวัสดีครับมาแล้วครับ
ครับผมเข้ามาเลยครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
บ้านพอนเทล่าครับ
มันอยู่ไหน เป็นไง
ไฟได้ไหม
เป็นไงมั่งหินอ่ะ
ห้องหินมานี่
เนื้อติดแกะขาด
แม็กกี้มึงอย่าวิ่งดิมึงเป็นคนสั่ง
ไม่ใช่กูไปดูห้องหินอยู่
เจอชุดนี้ไปไม่ตาย
เราติด ไดได้ไหม
เอ้าไม่ตายพี่นิน
ติดไหลแล้วเออโง่ไอสัตว์
เราติดกำแพงเลย
ใส่ที่โปรไฟล์
โทษหน่อยเฮีย สัตว์
มันไปหน่อยมึงมันไปหน่อยเฮีย
เออ เดี๋ยวกินเบียร์ดึงสติแป๊บนึงเพื่อน
เฮ้ยในห้องหินยัดแค่กูเจอแชมป์ ล่วงมารู้เรื่อง
ตกใจเลยเฮีย ไอ้สัตว์
เดี๋ยว
กูรู้สึกเหมือนสฟิงค์เมื่อวานเลย
ว่าแหละ
จริงมึงเฮียเลยสัตว์
ไม่กูขุดเล่นแล้วเจอเฉยเลยไงไอ้เหี้ยดีกูไม่โดนต่อย
reaction
มาอย่าทำเล่นอย่าทำเล่นเราไม่มีวิสานะเว้ย
สภาพดิสฟิงค์เมื่อวานเนี่ย
ใครมีมองมุดขอกูบ้างเลยกูได้มอง
หมดมาเจ๊ขอ20 เมตร
นี่เฮียกูแชมป์ว่าหินเก่านะเว้ยมามุดเฮียอะไรตรงนี้
ดาต้าที่ตีเอา
มาแล้วมันเห็นละเมอเห็นละเมอ ข้างนอกพร้อมนะเว้ยข้างนอกถ้าบอกให้เข้ามาก็ช่วยกันนะเว้ยกดธงเข้ามาเลยยืนรอหน้าบ้านไว้
ข้างนอกเหมือนมีอยู่ 7-8 คนเข้ามาไม่ได้
User entered your channel.
บ้านไว้
อย่าเพิ่งเต้น
มาแล้วมาแล้ว
เข้าแล้ว
ไฟดับ
อุ้ยเย็ดเคมันนินจามัน
มาช่วย
หน้าวับติดไหลหมดติดไหลหมดหน้าวับติดไหลหมดตายห่าหมดแล้วเนี่ยตายห่าหมดตายห่าหมดตายห่าหมดอีสัตว์
หัวร้อย
หมดเหลือสองตัว
หมดไปช่วย
ใครตายเติม
ช่วยออกไปช่วยออกไปช่วยเพื่อน
เอ้ยเขาได้เขาได้เขาไม่ต้อง
ใครตายเติมเร็วได้แล้วเนี่ย
มันโถมหมดเมื่อกี้เนี่ย
สายไหลไหลแม่จบเลยอ่ะ
เอ้ยเก็บแถมหน่อยยิงแถมให้หน่อยยิงแถมหน่อยโอเค
หมดแล้วพี่ข้างนอกหมดแล้ว
หมดตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวติดไหลแล้วนะโง่นะ
ไหลแม่งโดนว่ะ
โอ้
โหแม่งโหดจริง
สงสารแม่ง
ของแป๊บนึง
ติดไหลติดไหลเดี๋ยวกูเข้าไปพ้นหน้าบอร์ดกันที่ติดไหลติดไหลติดไหลสัตว์
เป็นกิวเหรอแป๊บนึงนะครับ
ใส่ใบไฟดีกว่าเนี่ยใหญ่ให้นะเนี่ย
ใครมีตัวอยู่ที่เซฟหน่อยชวนกิวเขาหน่อย
แม่งมันว่ะเฮียนี่วอร์มมากันทุกวันเลย
ประมาณเนี่ยต่อยตายทุกตัวเลย
ชวนตัวไหนครับ
ชนแล้วชนแล้ว
ตัวไหนนะครับ
ตีเมื่อกี้โดนอะไรวะตี
โดนนินจา
ให้หน่อย
เอาโวหลุดพอดีเหรอวะ
แม่งโคตรมาถึงแม่งเล็งกูเลยอ่ะ
แม่งโหดจริงว่ะเฮียแม่งโคตรกลัวบ้างจะทำไงวะ
กูรู้แล้ว
โอ้โหแบบโคตรมันอ่ะหน้าวาร์ปเนี่ย
ปิดเกียนปิดเกียน
ถ้ามันเข้า
นะครับ
มันเข้ามาเดี๋ยวกูจะไปอยู่หลังเสา
เจมึงบอกมึงคนหน้าบอกนี่ติดไหลเหรอ
แนะนำเปิดโปรปั๊มนะไนท์อ่ะ
สายมายัง
โอ้ยไม่ต้องเปิดไม่ทันทำเฮียไม่ได้ทันปั๊มหรอก
ไม่ได้ปั๊มเลยเลือดเนี่ย
กูเข้าไม่ได้
ไอ้โม่ตายเหรอ
เข้าวับกดปั๊มยังไม่ถึง10 ขวดเลยเนี่ย
ไม่เอาแถบนี้ได้ป่าวะตรงที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวกูเดินไปเคลียร์ให้ก็ได้ปลาลาไม่เอาแถบนี้ได้ไหม
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
กูจะตาย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันเนี่ยถ้าออกไปโถมเนี่ยมันก็จบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยวิริยะสองนี้วิริยะ
สองนี้เหลือกี่ตัวถึง10 ตัวไหมถ้าไม่ถึง10 ตัวจะรีบโถม
น้อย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 ประมาณ10 ตัว
ไหนเข้าไปออกไปโถม
เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะเยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะอย่าออกอย่าออก
โบแม่งหลอก
เข้ามาเข้ามา
ไม่ได้น้อยไม่น้อยไม่น้อยเยอะ
นั่นแหละมันไหลเข้ามามันไหลเข้ามาเออนั่นแหละชนะชนะ
ติดไหลอยู่ติดไหลอยู่นะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาติดไหล
ไหลแล้ว
น่ากลัวเชี่ยยังไง
สายโถมนี่ป่ะเนี่ย
เฮ้ยแม่งหายหมดแล้วไอ้เหี้ยหน้าวับเจอโถมสองรอบ
แม่งได้ยินคำว่าโถมไม่ได้อะ
โถมเป็นลุยอ่ะ
ชอบอ่ะ
เฮ้ย
ออกมาเลยออกมาเลย
นิดเดียว ตีมละ20,000ไหม
โถม
5 คน
ใครออก
หมดหมดข้างนอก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 หมด
ช่วยกูด้วยกูจะเข้า
ใครตายเติมใครตายเติม
แม็กกี้มึงสั่งโซนหน่อยสั่งโซนหน่อย
ขึ้นโซนไหมดูไหมดูฝัดกูหัวเราะ
ผมเลยผม
แชมป์
แชมป์รีโลเข้าไปในหิน
อันเคลียร์แชมป์
โอเคไปแล้วแชมป์อ่ะ
จาเคลียร์ตัวนึง
แชมป์ไปแล้วแชมป์ไปแล้วแชมป์ไปแล้ว
โซนรอมันเฮ้ยแชมป์โดดดูในบ้านดิโดดดูในบ้านดิปวดมันดิปวดมันดิโดดดูในบ้านดูไอ้ส่องให้ดูดิทีมสำรวจน่ะ
เฮ้ยแอดขวา
มึนเหรอมึนเหรอ
จังหวะ
เฮ้ยอย่าแหลมเยอะอย่าแหลมเยอะเดียวนะเนี่ย
ไหล
เมื่อกี้ไม่ต้องไปไหนละ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอยู่แถวนี้พอ
แม็กอยู่นี่แหละ
อยู่นี่
ธรรมดา
เยอะนะเยอะนะมาเยอะนะ
มันเริ่มมั่วแล้วเนี่ยเริ่มมั่วแล้วแม็ก
มาอยู่โซนนี้อยู่โซนนี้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 เออ
ดู
บันได
เมื่อกี้ฝัดดิ
ครับเราเล่นเน็ตโทรศัพท์นะอัดแหลกหน่อย
เออได้ก็พอ
เรียกไฟดับ
มันมาแล้วนะมาแล้วนะมานะ
มันมาแล้วนี่ทำให้เพื่อนทำให้เพื่อน
เก็บทีละตัวไปได้อยู่ไปพร้อมกัน
มาแล้ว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 กดพายอิงก็ดีๆนะดีนะมองนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วบากิขึ้นดิกัดขึ้นไปดิโบโบหน่อยดิ
เวทไว้
เนี่ยมันกิน
กินมันกินมันกินมัน
กินมันกินเอามือขุดดิอยู่ไหนวะ
แล้วตายแล้ว
ไม่มีอีวิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ใกล้มันเออ
มันแลนมาแล้วมันแลน
ล้วงบาดไว้นันมุดรอบาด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 
อย่าเพิ่งเข้าไปบวกนะ
พี่น้องผมหน่อย
รอ
ไอติมอยู่ไหนวะ
บวกไม่ต้องบวกไม่ห้าวไม่ห้าวไม่ห้าวรอมันเข้ามาเออแอโร่อย่างเดียวโบเออนั่นแหละแดงไว้โบแอโร่ทะลุแดงไว้
โลกไปก็มันก็จะตายห่าอยู่แล้วนะ
บอกพวกมันว่ากูไม่มึน
จริงเติมมาแล้วรีโลหนีได้เลยแต่ว่าปล่อยแม่งเทีย
ไม่เป็นไรแบงค์
ต่อใจดี
เฮียโดน
แอโร่สวยจะตายห่าแล้ว
ได้
นกหน่อยพี่
มันมองมันโดดหินไม่ต้องตามเยอะ
โดดไป
ไป
มีคนดูหินใช่ป่ะ
ในหินแถบบานมั้งนะ
มีใครมีเอ็มขายไหม
ลาเปล่า
เขาวอกันอยู่
มันเรียกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เคลียร์หินเคลียร์เรียกไม่ได้เรียกไม่ได้
โอเค
ยังหินเคลียร์ใช่ไหม
ไม่ต้องห่วง
คาดิสนายแม่งโคตรเจ๋งเลยนายมาเอาอีลิจากเรา
อะไร อันนี้อยู่หน้าบ้าน
อ้าวมาเฮ้ยอย่าแหลมดิอย่าแหลมดิ
นินจาสองตัวคิวเรา
เออ
มันจะมาแล้วจะ
มันจะมาแล้วจะเดินแล้วจะเดินแล้วรอยิงนินจามัน
บอยติมหน่อย
ขึ้นแล้วนะแรงมันขึ้นแล้วแรงมันขึ้นแล้ว
ตั้มใส่หอกหน่อยตั้ม
ย้ำไอติมอยู่นะ
อย่างวะอย่างเนี้ยมันมึนอ่ะมันมึนตัวนึงนะเห็นไหมเออนั่นแหละโอ้ใครไหลวะเฮียโคตรโหดเลยว่ะยืนเข้าไปค้ำหน้ามึนโพด
เฮ้ยไหนเข้าไปไกลกัน
หน้ามึนโพด
เอ้าทับแล้วเหรอ
จะชัดพวกมึงใครบอกให้มึงเข้าไปวะเข้ามานี่ดูฝัดไว้ไหนค้ำไหม
ใจเย็นกัน
เอาแลนออกดิเออนั่นแหละ
ลบแลนลบแลน
เนี่ยยิงบาดหมดยังบาดจบยัง บาดจะจบแล้วตัวม่วงตัวม่วงบาดมันตัวม่วง ทำให้บาดมันสีม่วง
ทับแล้วเนี่ยทับแล้วเนี่ย ไหลหมดแล้วเนี่ย
แชมป์หลัง
แต่มันโดดเข้าหินแล้วตัวนึง
บาตายแล้ว ค้าง
แอดมุดแอดมุดแอดมุด
หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเนี่ย
แชมป์ตายยังเมื่อกี้นะ
เติมไม่ได้นะปิด ที่เติมอ่ะ
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วไปช่วยที่เติม
แชมป์ตายหรือยัง
ไปช่วยที่เติม
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอ้ถ้ามันมีโบกาเดียนนี่มันพังทั้งกิวเลยเนี่ย
อัพเลยอัพเลยอัพเลย
แอดมุด
คอนอัพเลย
แม่งจุดของมันเลยนั่นน่ะเฮีย
มุกเก่าเลย
เล่นกี่รอบแล้วมุกเนี้ย
บอกให้มึงไปรอกิมดิไปรอกิมดิ ไม่ได้แล้วรอกิมรอกิม
โดนดิดโดน
ตราบใดที่โตไอโบกับบอยเบิร์บานไม่ตายนะท่านแม่ทำอะไรพวกกูไม่ได้หรอก
นายสายบู
ไปกันลึกดิพวกมึงค้ำนะเว้ย
ไปทำไม มันจะวิ่ง
เฮ้ยพวกมึงค้ำนะเว้ย
หมดแล้ว
เอาทำไมมันเหลือแค่นี้
หมดแล้ว
มันหัวเราะใส่มัน
เหี้ย หมด
พี่มันแอบโจ๊กอยู่มันแอบ
ช้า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 อย่ามันหลัก
ดูทางเข้า
มันดักหรือเปล่า
ทางขึ้นหิน
มันดักหรือเปล่ามันดักหรือเปล่าถอยมาถอยมา
ไม่มี
มันดัก
มันจะวิ่งหินอย่างเดียวแล้ว
มันดักหน้าวาร์ปหน้ากดธง
ถอยมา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 เล่นช่วยหน่อย
ตัวเนี้ย
พวกเราบางว่ะพวกบางว่ะ ไหนกันบอกดิ
ขึ้นโซน
อ่ะ
กดธงไม่ได้กดธงไม่ได้นะ
กดธงช่วยกูด้วยกดธง มา
บูหมดบูหมดเดียวหน่อย
ช่วยเพื่อนกดธง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ธงกดไม่ได้
ดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิ
นี่
ขุดด้วยขุดไว้ด้วยพีท
ช่วยเพื่อนกดธงเร็วๆรีบเคลียร์รีบมาช่วยเพื่อนดิ รีบไปเดี๋ยวมันวิ่งมาซ้อนเดี๋ยวมันวิ่งต่อยหลอยหลังรีบกดธงมา
บูหมด
เคลียร์แล้วธงเคลียร์แล้วรีบไป
ธงมาดิกดธงเร็วๆดิ
เร็ว มันไหลแล้วเนี่ยมันไหลซ้ายนะมันจะวิ่งซ้ายนะมัน
กลับโซนกลับโซน
กดธงแล้ว
ธงกดได้แล้วธงกดได้แล้วรีบมา
โซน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 เดี๋ยวมันวิ่งควายมึงเชื่อกูนี่เดี๋ยวมันจะวิ่งควายมันเห็นเราหลอกกันมาได้แล้ว มาช่วยกันตัวค้ำ
บาดตายบาดตายบาดตาย
ตายแล้ว
มันตายแล้วมันจบแล้วตีมันแตกแล้ว
แต่เราดิ
ไม่เราไม่มีตัวแตก
อยู่
MS
เราไม่มีตัวเติมเราไม่มีตัวเติม
ดาต้าเด้ง
User entered your channel.
ตาย
ไหนคนตี
หมดเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไม่มีอะไร
เคลียร์
ไม่ต้องตกใจ
มาแล้วผมมาแล้ว
เหลือไอ้นี้มันซอมันเนี่ย
เหลือ
หมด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 
โหลด Data ใหม่ก่อน